ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหวยออกค่ะพี่น้อง สวัสดีวันหวยออกนะคะ มื้อนี้มาด่วนๆ ค่ะพี่น้อง มาด่วนๆ บ่รู้ว่าจะลงทันบ่นะคะ พ่อยันมาลักจุดธูปค่ะพี่น้อง ทั้งที่บูชาธูปนี่มาจากปู่พญานาคนะคะพี่น้อง ธูปนี่นะคะ มื้อนี้เป็นวันศีล 14 ค่ำนะคะพี่น้อง เดือน 3 นะคะพี่น้อง แรม 14 ค่ำเดือน 3 นะคะพี่น้อง เป็นมื้อวันดีซ้ำค่ะพี่น้อง เป็นมื้อหวยออกนะคะ เป็นวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 นะคะพี่น้อง เป็นวันตรุษจีนอีกนำค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ่อยันได้ลักขึ้นมาจุดธูปแหมค่ะพี่น้อง หลังจากบ่จุดมาโดนแล้ว หลังจากที่เข้ามาติดต่อกันมาแต่ปีกายแหมพี่น้อง ปีกายหรือปีก่อน พ่อยันจุดธูปแหมพี่น้อง พ่อยันจุดธูปในตอนนั้น เข้ามาติดต่อกัน 4 งวด คันจำบ่ผิดนะคะ จะเป็น 4 งวดหรือว่า 5 งวด แอดก็ขอโทษขออภัยจำบ่ผิด แต่ว่าเข้าอยู่ดีค่ะ เข้าติดต่อกัน 22 ก็เข้านะคะพี่น้อง 63 ก็เข้านะคะ 89 ก็เข้าค่ะพี่น้อง เข้าหลายเที่ยอยู่ค่ะพี่น้อง แอดจำได้แค่นี้นะคะ แต่ว่าแอดเขียนไว้อยู่ แต่ว่าหาบ่พ้อนะคะ หาบ่พ้อสมุดที่เขียนไว้นะคะพี่น้อง เพราะว่ามันโดนนะคะ มันแต่ปีกายหรือปีก่อนนี่แหละค่ะพี่น้อง คันผู้ใดไปเบิ่งย้อนหลังได้นะคะ แต่ว่ามันก็คงสิโดนแล้ว มันก็เบิ่งก็บ่เห็นนะคะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ มื้อนี้เพิ่นได้มาจุดนะคะพี่น้อง จุดเพิ่นบ่บอกค่ะพี่น้อง จุดเพิ่นบ่บอกนะคะ จุดแล้วเพิ่นคือเพิ่นเอาน้ำหรือว่าเอาดอกไม้พวงมาลัยขึ้นมาเปลี่ยนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอาน้ำเอาพวงมาลัยขึ้นมาเปลี่ยน เพิ่นเลยมาจุด เพิ่นได้ธูปมาจากปู่พญานาคนะคะ บูชามานะคะ สายมูนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นบูชามาแล้วบาดนี้เพิ่นก็เลยจะมาจุดนะคะพี่น้อง มาเริ่มจุด แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอก ก็เลยบ่ได้มาทำการถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งตอนเพิ่นจุดนะคะ มื้อนี้ก็เลยหอนสิบ่มาถ่ายพี่น้อง เกิดออกมาแล้ว พันสิว่า คือบ่บอก คือเลขออกจั่งมาเว้า พันสิว่าแหมค่ะพี่น้อง เพิ่นมาจุดครั้งแรกอีกในรอบปี พ.ศ. 69 เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นมาจุดในรอบ ในต้นปีละ ถือว่าต้นปีอยู่เนาะ เป็นเดือนกุมภานะคะ ตอนนั้นนะคะ ที่เพิ่นจุดนะ ก็ประมาณต้นเดือนต้นปีแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ต้นปีแบบนี้ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้จุดมาโดนแล้วนะคะ ในปี พ.ศ. 69 นี่ 2569 นี่ คาเทื่อเพิ่นมาให้โชคเฮาอีก พ่อยันก็เลยขึ้นมาจุดค่ะพี่น้อง มาจุด แต่ว่าพ่อยันบ่บอก ก็เลยบ่ได้ขึ้นมาถ่ายทำตอนเพิ่นจุดทีแรกนะคะ มีแต่เพิ่นจุดแล้ว เพิ่นลงไปจั่งไปบอกพี่น้องว่าข้อยจุดธูปเด้อพะนะ พี่น้องนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ก็เป็นฮ้านพระเก่าๆ นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เพิ่นให้เข้ามาติดต่อกันเป็น 4 งวดอยู่ดอกค่ะ ข่าวๆ นะคะ ข่าวๆ ว่า 4 งวดหรือ 5 งวดบุ อาจจะหลายกว่านั้นนะคะพี่น้อง อาจจะหลายกว่านั้น เข้า 3-4 งวดแล้วก็หลุดนี่ล่ะ หลุดแล้วก็มาเข้าอีก จื่อได้คักๆ ก็คือ 22 ของ 2 นี่ออกอยู่สองเทื่อหาใดบุค่ะพี่น้อง 22 หรือ 63 นี่ล่ะ ออกอยู่สองเทื่อนะคะพี่น้อง กะขอเว้าให้ได้เวล่ำเวลานะคะ พี่น้อง จั่งสิให้เบิ่งชัดๆ แจ้งๆ นะคะ พี่น้องก็ขอเว้าจักหน่อยค่ะพี่น้อง เพื่อจะลงได้นะคะพี่น้อง คันบ่ได้เวลา ล้ำเวลา 8 นาทีขึ้นไป ถึง 10 นาที หรือว่า 10 นาทีนี่ล่ะค่ะพี่น้อง 10 กว่านาทีพุ้นละคันดีนะคะพี่น้อง เฮาจะบ่เกิดรายได้นะคะ บ่เกิดรายได้ เฮาก็บ่มีรายได้ มีค่ารถ หรือว่าค่าเติมโทรศัพท์ เติมเน็ตนะคะ มันมีแต่ใช้จ่ายทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องให้ได้ค่าของเฮาซะก่อน เพราะว่าเฮาเป็นช่องน้อยๆ นะคะ เป็นช่องน้อยๆ เฮาบ่ได้รายได้เกิดหลายมากมายนะคะพี่น้อง โทรศัพท์ก็มาลวนนะคะพี่น้อง โทรศัพท์ลวน ก็บ่ได้หาคลิปหลายค่ะ งวดนี้ ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องสงกรานต์แหน่เด้อค่ะพี่น้อง โทรศัพท์ก็ลุ่มๆ ดอนๆ แล้วล่ะค่ะ เป็นโทรศัพท์เก่านะคะพี่น้อง กะมันบ่ได้รายได้หลายนะคะ กะเลยบ่ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่ค่ะพี่น้อง มีแต่ซ่อมใช้อยู่พอปานนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ซ่อมใช้นะคะ กะจะลงเลยนะคะพี่น้อง จะบ่ตัดต่ออิหยังหลายนะคะ มื้อนี้ย้านลงบ่ทันนะคะ เพราะว่ามันมา เพิ่นจุดเพิ่นบ่บอกนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นย้านมันบ่เข้า เพิ่นก็เลยบ่บอกพี่น้อง เอามาเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะพี่น้อง บัดนี้ เบิ่งตัวเลขพี่น้องเห็นบ่คะ เดี๋ยวก็จะขยายให้เบิ่ง คือเพิ่นจุดไว้แล้วนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ เคยเข้ามาแล้วนะคะพี่น้อง ปีกายหรือปีก่อนนี่ล่ะนะคะ ก็เลยได้เข้ามาแล้วก็ บ่ได้จุดอีกเลยนะคะพี่น้อง เบิ่งบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ 98 982 หรือว่า 289 แต่ว่า 8 ข้างบนเป็นจุดดำๆ หรือว่ามันจะเป็น 209 ก็ได้ แต่กี้แต่ก่อนก็เคยออกแล้วเด้อค่ะ 89 นะคะ 89 นี่ล่ะค่ะ จุดอยู่นี่ล่ะ 89 เคยออกอยู่เด้อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ พี่น้องว่าคือกันบ่ จะเป็น 289 หรือว่าจะเป็น 209 ก็ได้ คันไล่ลงมาก็จะเป็น 902 หรือว่า 982 นะคะพี่น้อง พี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ ตะกี้เคยเข้ามาอยู่เป็น 3-4 งวดติดๆ อยู่เด้อค่ะ เฮาก็เลยมาเซาจุดนะคะ พอเพิ่นหลุด หลุดสองงวด มันก็เข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มาเข้าอีกอยู่ แต่เฮาหมดธูปนะคะ ธูปที่เฮาบูชามาหมด เฮาก็เลยบ่ได้ไปเอาอีก เฮาก็เลยบ่ได้จุดล่ะค่ะพี่น้อง ข้อสำคัญก็คือ เฮาบ่มีธูปอีกล่ะค่ะ ก็เลยบ่ได้จุดนะคะพี่น้อง เอาเบิ่งอีกชัดๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งอีกชัดๆ ค่ะ เห็นหุงบ่ค่ะพี่น้อง เอา จะสรุปลงใส่สมุดให้เบิ่งนะคะพี่น้อง จะเป็น 902 ก็ได้ หรือว่าจะเป็น 209 หรือว่าจะเป็น 289 นะคะ เอาจะไปสรุปใส่สมุดให้พี่น้องเบิ่ง เอาค่ะพี่น้อง ก็จะไปเบิ่งสรุปอยู่ในสมุดนะคะพี่น้อง ก็คือ นี่แหละค่ะ เลขธูปนะคะ ของปู่ในบ้านของแอดเองนะคะพี่น้อง พ่อยันมาจุดสวยๆ นะคะ หรือว่าสายๆ นะคะ หลังจากที่ไปเอาคลิปของยายปุนกับ พ.ศ. มาแล้วจั่งมาจุดนะคะ บ่รู้จะลงทันบ่ทันนะคะ 982 289 นะคะพี่น้อง ไล่ขึ้นไล่ลงนะคะพี่น้อง แล้วก็ตัวกันนะคะ 209 ค่ะพี่น้อง 209 เป็นตัวกันเด้อค่ะ แอดสงสัยจุดดำๆ หรือว่าเพิ่นบังไว้ จะเป็น 0 นะคะพี่น้อง แอดก็เลย นี่ค่ะ จุดดำๆ หรือว่าเพิ่นบัง เพิ่นบ่ให้เอา เพิ่นเลยให้เอา 209 บ่ค่ะพี่น้อง นี่ละ แอดก็เลยสรุปเลย แอดก็เลยว่า เอาเป็นตัวกันไว้ให้นำนะคะ เอาโชคโชคหมานหมานเด้อค่ะพี่น้อง 289 หรือว่า 209 โอ้ย เป็นขนคิงลุกอีกแล้วค่ะพี่น้อง สาธุเด้อ สาธุเด้อปู่เอ้ย ขอให้ลูกให้หลานได้นำเด้อ งวดนี้ขอให้แตกสามโตเด้อปู่ ลูกหลานบ่ได้นำจักเทื่อ ตะเข้าสามงวดสี่งวด ลูกหลานก็บ่ได้นำ งวดนี้จงใจให้ลูกให้หลานได้นำเด้อปู่เอ้ย ให้เข้าสามโตตรงๆ สองโตตรงๆ อีก ให้เอฟซีของแอด หรือว่าช่องของสงกรานต์พารวย รวยนำกันในมื้อนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง แต่ว่าก็อย่าลืมหาค่ากับข้าวแลง ก็อย่าลืมข้ามโขงนะคะพี่น้อง แต่ว่าแอดก็ขอสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ขอให้โชคโชคหมานหมานค่ะ ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะพี่น้อง คาเทียมันเพิ่นมาให้อีกนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะพี่น้อง ขอให้ปู่ให้โชคให้ชัยกับลูกกับหลาน ให้ช่องของสงกรานต์ได้เติบโตเด้อค่ะปู่เอ้ย สาธุ ขอให้แตกแสนแตกล้าน ขอให้เพิ่นได้ใช้หนี้ปลดหนี้ปลดสินนำกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ